มาเก็บบรรยากาศเช้าๆภายในพื้นที่ ของ ลานกางเต็นท์ชมตะวัน เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ แต่ ถ้าถามว่าหนาวไหมอากาศเย็นไหมนี่จะให้ดูนะครับ อันนี้คือเอาไว้ตอนกลางคืนนะ เป็นแบบนี้แหละคล้ายๆแบบว่าอัน ไม่ไม่ใช่ เนี่ยมาสร้างรังไว้เนี่ยไอ้แมงมุมนี่ น้ำค้างอยู่ น้ำค้าง ก็เมื่อคืนก็กางเต็นท์กันตรงนี้นะ ห้าคัน ห้าหลัง ค่ากางเต็นท์ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวพาไปชมทะเลหมอก เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศทั่วๆทั่วๆไปภายในพื้นที่ถือว่าบรรยากาศโอเคเลย แล้วก็ดูท้องฟ้าโอ้โห สวย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ากางเต็นท์คุ้ม นี่ดูบรรยากาศรวมๆทั้งหมด ขออนุญาตไม่พูดดังนะ เพราะว่าคน นอนกันอยู่ ชมบรรยากาศก่อน คือทะเลหมอกกำลังขึ้น ทะเลหมอกกำลังขึ้น ตรงจุดนี้คือจุดแลนด์มาร์คของ พื้นที่เนาะ คือ ช่วงเช้าๆเขาก็จะมา ถ่ายรูปกันตรงนี้ วิว ว้าว ทะเลหมอกอยู่ไกลมาก นี่บรรยากาศ แล้วก็พาไปชมอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ทะเลหมอกแล้วเป็นทางพระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง มาแล้ว